สวัสดีครับ วันนี้พบกับดุ๊กที่ปรึกษาการขายนะครับ Toyota โคราช1988 นะครับ วันนี้นะครับดุ๊กจะพาไปชมรถนะครับ Revo นะครับ 4 ประตูนะครับ แต่ง GRS นะครับ สวยๆ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวดุ๊กพาไปชมนะครับว่ารถสวยขนาดไหนครับ นี่ครับ เราอัปเกรดนะครับ เป็นตัวแปลงหน้า GRS นะครับ Wildtrak นะครับ มาพร้อมกับ ชุด กันกระแทกนะครับ สีแดงครับ มาด้วยกับซุ้มล้อนะครับ สีดำด้านนะครับ รอบคันนะครับสีด้านเลย คันนี้ก็จะได้ล้อแม็ก GR ไปด้วยครับ เดี๋ยวดุ๊กพาไปชมรอบคันด้วยครับว่าสวยยังไงครับ <coughs> มาพร้อมกับโลโก้นะครับ Toyota Hilux Revo เป็นสีดำนะครับ ครับสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับ ก็ติดต่อดูได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ ครับวันนี้ด้วยขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ